เคนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กับในช่อง Bobby XD นะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Creator ชาวนะครับ ไม่รู้อ่านถูกมาหรอนะ โอเค นี้เราจะมาสร้างบ้านหลบหนี creeper กันนะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะเป็น creeper หรือเปล่า วันนี้นะครับเรามีเพื่อนมาช่วยด้วยนะครับ ก็คือ ไอ้ทอยครับ แค่นั้นแหละ เราก็จะมาสร้างบ้านกันตรงไหนดีวะ โอเค ตรงนี้นะครับ โอเค ขั้นแรกวางเสาหินไป จบ 1 2 3 4 5 5ชั้นนะครับ แล้วก็วางตรงนี้ 1 2 3 5 โอเค แล้วก็วางตรงนี้อีก 1 4 5 โอเคนะครับ โอ้ ดูเหมือนมันจะใกล้ไปนะ โอเคนะครับ เพื่อนเราก็สร้างไป2เสา โอเค แล้วก็เหลืออีกเสาสุดท้าย เพราะว่าผมมีแค่นี้แหละ โอเคนะครับ วันนี้ตอนนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้เราสร้างครบ 1 2 3 4 5 6 7 8 8เสาครับ โอเค สร้าง8เสาทีนี้ก็วางไม้ กระโดด เฮ้ย วางไม้แล้วก็กระโดดขึ้นไปเลย แล้วก็สร้างทางนะครับ สร้างทางขึ้นมาแล้วก็จะลบทิ้งเลย ลบไม้ทิ้ง แล้วก็ต่อบล็อกไปเรื่อยๆ ต่อให้มันเป็นพื้นๆนะครับ อ้าวใบหมด ต่อไป ซึ่งแบบนี้มันจะมีให้ซื้อนี่ด้วยนะครับ ซื้อของบ้าแบบ มีอาวุธที่เอาไว้สู้กับ creeper แล้วก็ creeper ครับ แล้วก็มีเกาะหนังธรรมดาธรรมดา ซึ่งแบบนี้เวลาออกมันจะไม่ save นะครับ ก็คือออกไปแล้วของหายหมดเลย นั่นแหละครับ ข้อเสียของแบบนี้ มันก็คือของมันไม่ save ผมก็เลย นั่นแหละ ของมันไม่ save นะ โอเค ผมวางบล็อกเหล็กดีกว่า นี่ก็วางตรงนี้ โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้ เอ้ย ผมเหลือบล็อกไฟอยู่นี่ว่า วางไปเลยตรงนี้ ทีนี้ก็เหลือบล็อกไม้อยู่8บล็อก เอาไปทำอะไรดี เอามาวางตรงนี้เป็นที่กั้นแล้วกัน เผื่อตก โอเค ข้ามไปเลย เหลือเวลามันเยอะเกินไป ผมก็เลยจะข้าม ครับ เหลือบล็อกไม้1บล็อกมาวางตรงนี้จบ เป็นความคิดที่ โง่มาก ใช่ไหมครับทุกคน มันโง่ มากๆ ทีนี้ก็ รอไป ยาวๆครับ โอเค เดี๋ยวผมเร่ง speed คลิปให้ โอเคครับนี้ก็ดูบ้านนี้ก่อนว่ามันสร้างทางก่อนบ้านผม ซึ่งเมื่อกี้ผมดูสิ โอเคแล้วต่อเลย โอเค แล้วก็ทำสร้างงานละ ไม่ทำบ้านก่อนนะผมไม่ทำ ว้าว คิดว่าตรงนั้นเป็น อีกแล้ว ไม่นะทุกคนมันมาอีกแล้วโอเคแล้วต่อเลยดีกว่าตรงนี้บ้านหิน เฮ้ยของดี โอเคนะครับผมจะขึ้นรูป creeper ให้ครับว่าเป็นยังไง แต่ว่าที่เหลือพวกเราอยู่แล้วเคยเล่นแบบนี้นะไม่เป็นตัวสีแดงอะ ว้าว สมุดต่ออะไรวะเนี่ยที่เราดีกว่าคนเฮ้ย โอ้ย ทำสร้างไหมโอ้โหเฮ้ยสร้างอะไรเนี่ย มีอะไรกันไหนวะตรงนี้เยอะเลยเยอะเลยโอ้โหตรงนี้ไม่ทำอีกเนี่ย ทำไปเพื่ออะไร โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ ผมได้เป็นมนุษย์ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย creeper ใครมาสร้างทางวะ โอ้ นั่นไง ตาย ฮะ อ๋อ ผมรู้ละ เพื่อ มันถามจริงว่าเพื่อ เนี่ยมึงจะสร้างมาเพื่อ อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยว่ะ เชื่อผมไหมตรงนี้มันไม่ปลอดภัย ที่ creeper มันขึ้นไม่ได้ ผมขอว่าภาวนา ผมขอภาวนาแค่ให้ creeper มันระเบิดไอ้ตรงบันไดนี่ สัก2บล็อก มันก็จะกระโดดขึ้นมาไม่ได้ทีนี้ผมก็จะรอดปลอดภัย เพราะว่ายังไงมันก็ทำอะไรตรงนี้ไม่ได้หรอก เชื่อผมดิ น่าจะมีทางขึ้นอยู่ ก็น่าจะเป็น ตรงนั้นอะ ตรงนั้นอะ โอเคนะครับ เฮ้ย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  creeper เฮ้ยสวยเลยสวยเลยมันทำทางขาดแล้ว แต่มันก็ยังมีบล็อกหินอยู่อะ ทำไงดีทุกคน ผมควรขึ้นไปข้างบน ดีไหม ข้างบนก็ว่าดีอยู่นะ โอเคลองขึ้นไปดูแล้วกัน แล้วดูทุกคน โอ้ย เหยียบหัวไว้แล้วกันนะ โอเคอย่าตกก็พอแล้ว โหดู มันสร้าง โอ้ย ขึ้นไม่ได้ ผมขึ้นไม่ได้ทุกคน โอเคผมว่าผมลงดีกว่า ปลอดภัยสุด เพราะว่าถ้า creeper มันระเบิดตรงนี้ ตูม ทีนี้ไอ้พวกข้างบนก็ ร่วงลงมาทั้งหมดทีนี้ก็จะตาย เพราะว่าถ้า creeper มาตรงนี้ได้นะผมก็จะ แอบอยู่ตรง นี้แหละ น่าจะดี โอเค ผมแค่อย่างเดียวคืออย่าตก ถ้าตกก็คือแน่นอนว่าผมตาย หรืออาจจะไม่ตายก็ได้อาจจะเจอ no creeper ก่อนตาย ซึ่งมันจะทำให้ผมหัวร้อนชิบหาย เฮ้ย creeper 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันตรายนะเนี่ยทุกคน ออกไปออกไปอ้าว มัน ฮะ จะไประเบิดตรงนั้นจริงดิ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกโดแหลกโดเฮ้ยเกือบละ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 กู โอเค <coughs> เหลืออีก2 นาทีครึ่งเฮ้ย creeper creeper เฮ้ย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  เกือบตายแล้วกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้ทอยนี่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 เนื้อ ตายครับทุกคนจบ ตาย มันตาย โอ้โห โอเคนะครับตอนนี้เหลืออยู่2 นาที เอ้า มันตายด้วยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ยว่าลงนี้ก็ตาย แล้วก็ต้องไปตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนั้น โอเคครับ ทุกคนผมเจอมนุษย์ สภาพ อีกตัวหนึ่ง ขึ้นไปไงวะเนี่ย โอเค เหลือตรงนี้ที่ก็ต้องตะเกียกตะกายขึ้นไป ล่วง ตายจบ ผลระเบิดก็น่าซื้อแต่ผมไม่มีอ่ะ เฮ้ย ผมว่าไปตรงนี้ได้ เชื่อผมปะ ผมว่าไปได้ เหลือ1 นาทีแล้ว โอ้ย จบแล้วทุกคน มันสร้างกำแพงไว้ผมจะระเบิดเล่นแล้วกัน นี่แหละ อ้าว โอ้โห แล้วทุกคนดู มันสร้างเอาบล็อก obsidian มาเนี่ย แต่ก็ยังดีมันไม่ได้สร้างเป็นเสาเนาะ มันสร้าง เฮ้ย มันสร้างเป็นบันไดทุกคน ไปไปไปได้เวลาขึ้นละ มันสร้างเป็นบันไดอะโอเคขึ้นได้ เรียบร้อยมึงตายแน่ อุ้ยทุกคนเหลือ28 นาทีเอ้ย28 วิ ตรงนั้นก็ขึ้นได้นี่หว่า เจ็บ แล้วทุกคนดู ทางขึ้น ที่สุดแสนจะอันตราย โอ้ย creeper ชนะทุกคน จบเลย โอ้ ระเบิดเล่นดีกว่า อ้าว ไม่ระเบิด โอเคนะครับ วันนี้ ตอนนี้ โอเค ด่านเร่งเหรอวะเนี่ย โอ้แหลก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 โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด่านเร่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันด่านเหี้ยอะไรเนี่ย ผมจะสร้างถิ่นฐานอยู่ตรง นี่ดีไหม ผมว่าดีนะ นี่ สร้างไป ตรงนี้แหละ และใช่ ผมสร้างแค่นี้ จบเลย โดนระเบิดก็โดนระเบิดจบ สร้างทางขึ้นไว้ด้วย โอเคผมไม่สร้างอะไรโง่ๆอย่างนั้นหรอกเชื่อผมสิ มันเป็นอะไรที่โง่โง่เง่าละเอาการมาก แล้วทุกคนดูสิ พวกเขา สร้างกำแพงกัน เพื่ออะไร โอเคถึงแม้เขาก็จะสร้างกำแพงกันผมก็จะช่วยสร้างด้วย เพราะว่ากำแพงนี้มันต้อง3ชั้นเนาะถึง creeper มันจะขึ้นมาได้ จากการคาดเดาของผม โอ้แล้วทุกคนดูมันก็ระเบิดแค่ตรงไม้นี่ดิ ผมว่าผมควรไป ไม่ดีกว่า ผมควร สร้างไว้ตรงนี้ หรือผมคิดผิด ผมว่าผมควรสร้างไว้ตรงนี้ นี่ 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 ทางขึ้น นี่ แล้วก็ทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังจบ ล่วงเลย ลบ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  เพราะว่าผมควรสร้างสูงๆไว้ ก็ยังดีนะ ในความคิดผมอะ เพราะว่าผมควรสร้างไว้ที่สูงๆดี แน่นอนว่าผมควรสร้างไว้ประมาณนี้พอ creeper จะได้ระเบิดแค่นี้ เพราะเวลาผมโดน fall damage มันก็จะรุนแรงแบบมหาศาล ถ้าผมสร้างสูงนะ มันไร้ประโยชน์มากเพราะฉะนั้นผมจะสร้างแค่ นี้ ข้ามเลย โอเค แค่นี้แหละครับทุกคน จบ ดูสิพวกเขาสร้างอะไรกันบ้าง แล้วว่าแต่ ไอ้ตรงนั้นมันทำไปทำอะไรวะ โอเคพวกเราจะอยู่กันตรงนี้พอ พูดคุยเลยนะ พวกเราควรจะอยู่กันตรงนี้พอแล้ว แล้วผมก็จะดูว่าเฮ้ยผมมี152 point ผมซื้อเกาะ ดีไหม ท่านผู้ชมคิดว่าไง โอเคเหลือแค่ทางเดียวแล้วแหละทุกคน มันต้องซื้อเกาะ โอเคแล้วก็ ซื้ออะไรดี มีอยู่52เฮ้ยผมซื้อใยแมงมุมดีกว่า ซื้อมา2อัน เอ๊ะ10อัน โอเค จบ แล้วก็สร้าง อันนี้ เป็นมาโอ้รอบที่เปิดได้เข้ามาไม่ได้ที่ว่าเข้ามาได้แต่ว่าเข้ายากใช่ไหนวะ เฮ้ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแต่ว่าของเหลือผมจะสร้างเป็นแผงล้อมไว้ อ้าวบอก โอเคเหลือมาอยู่ก็สร้างไว้ตรงนี้ช่างมันวางไว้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 วางให้หมด ตรงนี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็วางนี้สุดท้ายก็วางไฟ ตรงนี้ก็สร้างนะ โอเคแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับสร้างอะไร เรียบร้อยครับต้องแค่นี้ก็ป้องกัน creeper ได้แล้วนะ
creeper ก่อน โอเคแน่นอนว่าผมเป็นคน เย้ โอเคนะครับผมจะโดน creeper ระเบิด2ครั้งไม่ตายเพราะว่าผมมีชุดเกราะ แน่นอนว่าผมจะออกสำรวจ ดูซิตรงนั้นมีอะไรบ้าง เฮ้ยทุกคนเพื่อนผมมันช่วยสร้างว่ะไอเสาเหล็ก2อันเลย เฮ้ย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  อันตรายอันตรายเรียกฝนระเบิดทุกคนเฮ้ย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  ทุกคนมาเรียกฝนระเบิด ชิบหายแล้ว เพราะว่าบ้านผมพังแน่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีคนเรียกระเบิดมา บ้านผมจะพังบ้านผมจะพัง แหว่งไปแล้วครึ่งหนึ่ง ดีนะผมไม่ตายอ่ะ โห โอเคทุกคน มันระเบิดหมดแล้วโอ้โห แหว่งเลยทุกคน บ้านผมแหว่งหมดละ เสาที่เพื่อนผมสร้างมันก็พังไปแล้วใยแมงมุมก็หายไปแล้วเพราะโดนระเบิด แล้วทีเนี้ย ผมเหลืออยู่2เสาอะที่มันอยู่ใกล้กันแล้วมันสามารถโดนระเบิดได้ง่ายๆ เนี่ยแต่มันเป็นเสาเหล็กนะครับทุกคน โอเคโอ้ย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 เสาพังเสาพัง ไอเวรเลย อุ้ย เฮ้ย creeper creeper ตาย จบทุกคนผมตาย เลือดเหลือศูนย์เลยโอ้ จบเลยครับทุกคน อ้าว กูตาย อะไรวะ เอ้า ผมเกิดมาผมตายอ่ะ เอ้า เมื่อกี้มันเกิดบั๊กอะไรขึ้นวะ ทุกคนหลังจากโดนฝนระเบิดไปก็นั่นแหละ ตาย โอเคทุกคนมันเหลืออีก5 นาที ขึ้นไม่ได้ แยงแมงมุมผมระเบิดทิ้งดีกว่า มันระเบิดไม่ได้ด้วย โอเค ระเบิดทิ้ง นะคะทุกคน
โอเค มาครับผู้คนเห็นไอ เสานั้นไหม น่ะตรงนั้นแหละ ยาวๆนั่นน่ะ ผมไม่รู้ว่า เขาจะสร้างมาทำไมอ่ะ โอเคผมว่าทุกคนน่าจะอยู่อาศัยตรงนี้ เฮ้ยผมเห็นทุกคน มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ นี่ไง มันเกือบตายแล้วมันเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว โอเคทุกคนผมจะไประเบิดไอ้นั่น อ้าวไอ้นั่นโดนระเบิดก่อน โอ้แย่เลย ผมระเบิดบล็อกเล่นดีกว่ามันน่าจะได้ พอยต์ป่ะ เอาไม่ได้เลย
โอเคเหรอ ไม่ได้ดิ ก็ได้สายฟ้านั่งเลย คิดว่าน่าจะอยู่สองคนใช่อยู่สองคนต้องอยู่ไหนล่ะตรงแหลมไหม เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วคนว่าไม่เหลือสองคนซึ่ง เฮ้ยคน ยังโดนระเบิดแล้วเองหาทางไม่ได้ซึ่งทางคาดว่าจะอยู่ของแบบหรือเปล่าไม่ใช่ที่เอาบ้านไหนมาผมว่าไม่ใช่นะอย่างว่าไม่แอบขนาดนั้นที่เป็นมาคน เคก็เอาตัวเอ้ยแอบตัว ไม่อยู่ไม่อยู่เลยตัว ไม่อยู่ไม่อยู่นะ อ่ะเรียบร้อยคิดชนะคน คิดชนะ เป็นได้ไงเนี่ย
โอเคดูด่านต่อไปแต่ว่าผมจะไม่เล่นนะครับ อันนี้ผมดูด่านต่อไปเฉยๆเพราะว่า นั่นแหละผมจะปิดคลิปละ โอเคนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ